ใครพร้อมแล้วกดแปดมา ผู้ใดพร้อมแล้วกดแปดมา ผู้ใดพร้อมแล้วกดแปดมา ก่อนกดแปดกดแชร์ก่อนนะครับ ก่อนกดแปดกดแชร์ก่อน เออ ก่อนกดแปดกดแชร์ก่อนพี่น้อง ก่อนกดแปดกดแชร์นะครับสำหรับตัวแรกนะครับ ข้างเทิง พี่น้องครับสำหรับตัวแรกข้างเทิงสำหรับตัวแรกข้างเทิงเลยก็คืออย่าลืมพี่น้องฝากกดแชร์นำนะครับ ฝากกดแชร์ฝากกดแชร์หรือว่ากดเก้าอี้ ภาษาของผมเลยก็คือกดเก้าอี้กดเก้าอี้ผู้ละหนึ่งโตสองโตสามโตตามกำลังศรัทธาพี่น้อง กดออกไปกดแชร์ออกไปแปดตัวแรกคือแปดแปดครับโอ้ยพี่น้องบ่ให้เว้าบ่ให้ว่าแปดแปดนี่โอ้ย
อะไรมันก็เกิดขึ้นได้เนาะ
จริงๆเลขเบิ้ลมันมีโอกาสออกยากนะ
อืม
จริงๆเลขเบิ้ลเนี่ยมันมีโอกาสออกยาก
จริงยากนานๆจะมาแบบ
ใช่แต่เราก็ไม่ต้องห่วงหรอกขนาดเก้าเก้าเก้า เก้าเก้าเจ็ดมันยังออกมาแล้วเลย
อืมศูนย์บนศูนย์ออกมานี่สุดยอดกัน
เออ สีเหลืองแปลว่าทั้งทึ่งแปดแปดนี่สีเหลืองแปลว่าทั้งทึ่งด้วยพี่น้องผมแนวทางการให้ผมจะให้ข้างเทิงสี่ตัวทั้งไต่สี่ตัวนะครับทั้งเทิงสี่ตัวทั้งไต่สี่ตัวนะครับทุกคนขอผู้ละสี่แชร์ <laughs> ขอผู้ละสี่แชร์ <laughs> พี่น้องครับโตต่อไปทั้งเทิง
อันนี้อันนี้นี่ขนลุก
คนลูกหยาบหยาบเลยพี่น้องมันสิออกบ่ฮือ
อันนี้ขนลุกเลย
มันสิออกบ่ฮือนี่คือสิ่งที่กังวลอยู่ในหัวใจว่ามันจะออกไหมแต่ผมก็จัดไปหลายใบเหลือเกินหลายอีหลี
จับไปเยอะมาก
ผมจัดไปหลายใบอีหลีมาเบิ่งดูอันนี้คือทั้งหมดที่ผมซื้อเนี่ยมันมีไม่กี่เลขนะครับในเนี้ยมันเป็นมัดเป็นมัดใครอยู่
มีอยู่แค่สี่คู่นี่แหละ
มันมีเลขแถมนำอันนี้คือเจ็ดเก้าทั้งหมด
แม่แม่ค้าจัดเต็มมาก
อืม อันนี้คือเจ็ดเก้าทั้งหมดทุกคนเอาเห็นยังไงล่ะ อันนี้คือเจ็ดเก้าทั้งเบิด เบิ่งทุกคน
วันนี้เอาอีกแล้ว
เอาอีกแล้วงวดงวดที่แล้วงวดที่แล้วคือ
บอก ซื้อบ่หลายงวดนี้
ซื้อไม่เยอะก็เลยถูกไม่เยอะ
อืมถูกไป
ถูกใบเดียว
เดียวเก็บกด
ถูกสามตัวสามตัวเลขสามตัวท้ายมั้ง
สามตัวหน้าสามตัวหน้า
สามตัวสามตัวหน้าใช่ไหม
ใช่
แปดเจ็ดครับ แปดเจ็ด ล่างนึกออกไหมผมก็ซื้อซื้อไว้ไม่เยอะสำหรับลอตเตอรี่เจ็ดแปด บ่หลายปันใดครับ
บ่หลายบ่หลายไม่ค่าหาได้แค่นี้บ่หลาย
บ่หลาย เจ็ดแปดแปดเจ็ดแปดแปดคือถ้ามันออกแปดเจ็ดล่างอ่ะ ผมจะไม่ถูก
อืม
ถ้ามันออกแปดเจ็ดล่างผมจะไม่ถูก แต่ถ้ามันออกเจ็ดแปดบน มีหลุดรางวัลที่หนึ่ง
อั้นค่ะอืม
ถ้ามันออก อันแล้วค่ะเอา เก้าเก้า เจ็ดสามแปดเจ็ดเลขรถบัสที่ไฟไหม้รถบัสรถบัสรถบัสไฟไหม้ที่ไหน
บอกฮู้คือกัน
รถบัสไฟไหม้อยู่ไสครับ
เราเรารู้แต่ที่เห็นก็คือต้นไม้ทับรถ <laughs>
ตัวสุดท้ายของทั้งเทิงพี่น้อง ตัวสุดท้ายของทั้งเทิง สำหรับเทิงไต นะครับสำหรับเทิงไตโตแหลก มาก่อนหมู่เลย บอกแล้วว่ามักแปด บอกแล้วว่ามักแปด แปด โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมันไม่สวย แปดสี่ครับทุกคน ตัวที่สองคือ เก้าแปดครับ ตัวที่สองคือเก้าแปดโอ้ยห่อน ขออนุญาตหื้อแขนเสือขึ้น เก้าแปดครับ สีชมพูเด้อครับเด้อสีน้ำโศกสีหมาน สีหมานงวดที่จะถึงนี้งวดวันพรุ่งนี้เนี่ย สีชมพูนะครับทุกคน สีชมพูเก้าแปดครับ เก้าแปดอันแล้วค่ะ นั่นแหละครับอันกระสร้างมันเอาตัวต่อไปอันแล้วก็หนี้อันแล้วก็ไปตัวอื่น สังเกตนะมีแต่เลขแปด มีแต่เลขแปด มีแต่เลขแปด ตัวต่อไป ก็คือ แปดหนึ่งครับ เก้าแปดได้กี่ใบอ่ะ
มันคละกัน
เก้าแปดผมได้มา สิบกว่าใบ แต่แปดเก้าได้มาประมาณ เกือบสามสิบ ยี่สิบ ยี่สิบกว่าอยู่ เก้าแปดแต่แปด แต่แปดเก้าได้มาเยอะ หาหนึ่งพี่น้อง ห้องนี้ควรติดแอร์
แค่น้อยๆอะนะ
ตัวแรกนะครับทุกคนเดี๋ยวผมจะต้องรีบไปนะ
เริ่มเอาแล้ว มันร้อนมากค่ะอาจารย์
มันอ้าวอ่ะลมมันไม่เข้าอ่ะ ตัวที่สองแปดเก้าเก้าครับ ทุกคน ตัวที่สอง แปดเก้าเก้าคงหิวข้าวอ่ะผมว่าผมยังไม่ได้กินข้าว สองเก้าแปดสองแปดเก้า เลขนี้เป็นเลขกายปู่ปู่อนันตนคราชเดี๋ยวผมต้องขออนุญาตบอกก่อน คือเลขเนี้ย จริงๆมันก็ไม่ได้เกี่ยวกับปู่หรอกที่ผมให้นี่ก็ไม่ได้เกี่ยวกับปู่แต่บังเอิญมันเป็นเลขตัวเดียวกันกับเลขปู่เลขกายปู่คือสองแปดเก้ากับสองแปดหกเดี๋ยวขออนุญาตเขียน สองแปดเก้า กับสองแปดหก อันเนี้ย อันเนี้ยเป็นเลขกายปู่ทุกคน อันเนี้ยเป็นเลขกายปู่อีกสองตัวสุดท้ายนะครับสำหรับเลข สำหรับเลขสามตัวบน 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 แปดเจ็ดเก้าครับ ทุกคน
ขออวยพรให้อาจารย์สุขภาพแข็งแรงค่ะ
สามห้าหนึ่งครับ ตัวสุดท้ายท้ายที่สุดแล้วคือเลขสามห้าหนึ่ง นะครับสำหรับงวดวันพรุ่งนี้ผมไม่ค่อยได้ไลฟ์สดนะทุกคนแต่ว่า อ่ะลอตเตอรี่แถมลอตเตอรี่แถม ขอแค่อย่าออกเลขที่ผมแถมก็แล้วกัน อันนี้ ขอดักไว้ก่อน งวดที่แล้ว
งวดก่อนหน้านี้
งวดก่อนหน้าน่ะผมซื้อหมด สี่ร้อยใบอะลอตเตอรี่
แต่งวดที่แล้วไม่ได้แถม
สองร้อย สองร้อยใบเนาะ
งวดที่แล้วไม่ได้แถมเพราะว่า
แล้วแถมสองใบทุกคนโอ้ยมาออกเลขแถมเงิดคักเลขงวดที่มันออกหนึ่งเก้านะ มันออกเลขแถม แล้วงวดนี้ผมก็ซื้อกับแกอีกแล้วแกก็แถมอีกเพราะว่าผมซื้อหมดสองหมื่นกว่า
กำลังจะปิดไลฟ์สดเลย
กำลังจะปิดไลฟ์สดพอดีเอามาบอกครับ หกห้าแปดครับจบข่าว
จบข่าว
ดูเลขแถมหน่อยค่ะเอา
นั้น มันยังไม่รู้
เลขเก่ามีสองห้าหนึ่งแปดสี่สองเจ็ดเก้าสามสี่สองสามเจ็ดแปดสองสองมีเลขซ้ำแปดหนึ่งเจ็ดเก้าแล้วก็เจ็ดแปด อันนี้แถมครับเขาแถม อันนี้เลขแถมครับพี่น้อง
ขอให้อาจารย์สุขภาพแข็งแรงนะคะ
ขอบคุณมากๆเลยขอให้สุขภาพแข็งแรงเช่นกัน